สวัสดีครับ ก็มาชวนคุยกัน วันอาทิตย์นะครับ กับนัตตี้หนีเที่ยวเหมือนเดิม วันนี้มีประเด็นฮะมีเมื่อสัก สองสาม วันก่อนหน้านี้ ก็มีการลงนาม หน่วยงานที่มีความสำคัญกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้ลงนามทำเอ่อ เอ็ม โอ ยู นะครับ หรือว่า บันทึกข้อตกลงหรือบันทึกความเข้าใจ กับหน่วยงานของสหประชาชาติก็คือ ยู เอ็น ดี พี หรือว่า United Nations Development Program ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สร้าง การพัฒนานะครับ โดยการใช้การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยหรือ sustainabletourism เนี่ยเข้ามาเป็นนโยบายหลักในการที่จะพัฒนาการท่องเที่ยว ดังนั้นการลงนามอันนี้จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับเป็นการลงนามของภาครัฐนะครับกับหน่วยงานต่างประเทศซึ่งก็มีอยู่มากมายหลายๆ ข้อตกลงแต่ว่าอันเนี้ยมันกระทบหรือว่ามันจะมีผลอะไรกับทางด้านการท่องเที่ยวโดยรวมบ้าง แน่นอนครับเมื่อมีการร่วมไม้ร่วมมือกับทางสหประชาชาติเนี่ยการ ออกนโยบายออกวิธีการทำงานหรือแผนงานต่างๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็คงจะต้องมาอิงกับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือ sustainabletourism มากขึ้นหลายคนอาจจะเคยได้ยินและก็ผมเชื่อว่าอีกหลายๆคนก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน นะครับว่าไอ้การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันมันเกี่ยวข้องอะไรกับการท่องเที่ยวบ้าง วันนี้ก็เลยจะมาชวนคุยเพื่อสร้างความเข้าใจให้มากขึ้นว่าการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนมันคืออะไร การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบหลักๆอยู่สามอย่างก็คือเรื่องของสังคม อันนี้ก็จะรวมถึงผู้คนนะครับประเพณีวิถีวัฒนธรรมต่างๆนะครับปัจจัยต่อมาก็คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ปัจจัยสุดท้ายก็เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจทีนี้การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับสามอย่างนี้ก็คือการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็เหมือนกับการเดินทางไปที่ใดที่หนึ่งในฐานะนะครับในฐานะของนักท่องเที่ยว ที่พยายามไม่สร้างผลกระทบเชิงลบ และสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับ ชุมชนนะครับหรือว่าสังคม ประเพณีแล้วก็สิ่งแวดล้อมโดยสามารถสร้างประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจให้กับแหล่งท่องเที่ยวหรือชุมชนปลายทาง มันจะมีคำที่คู่กับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนอีกคำหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ มันเป็นยังไงฮะ คือการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเครื่องมือที่จะ ดำเนินไปนะครับในมีมีเงื่อนไขมีอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้เกิดความยั่งยืนทางด้านการท่องเที่ยว ซึ่งมันจะส่งผลดีกับสามอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วก็คือสังคมนะสิ่งแวดล้อมแล้วก็เศรษฐกิจ โดยการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบเนี่ยครับมันมันไม่ใช่เป็นรูปแบบนะครับ ขอเน้นย้ำเลยนะว่ามันเป็นเรื่องของพฤติกรรม มันเป็นเรื่องของวิธีการมากกว่าที่จะเป็นรูปรูปแบบของการท่องเที่ยวอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น คนที่อยู่ในในกระบวนการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นทางเนาะก็คือนักท่องเที่ยวผ่านบริษัทนำเที่ยวผ่าน airline ผ่านสายการบินต่างๆ ผ่าน ผู้ให้บริการทางด้านขนส่งอาหาร ร้านค้าโรงแรม และตัวแหล่งเองเนี่ยครับคือทุกคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียรวมถึงรัฐบาลแล้วก็ไม่ใช่รัฐบาลด้วยเนี่ย ต้องมีส่วนรับผิดชอบในการที่จะ ดำเนินการหรือออกแบบ เพื่อให้มีผลกระทบในเชิงบวกและลดผลกระทบในเชิงลบให้กับสามอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นนะครับ ก็พอจะสรุปได้ว่าการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยมันก็คือ นิยามหรือเป็นรูปแบบของการท่องเที่ยวนะฮะที่สร้าง ความยั่งยืนให้กับแหล่งท่องเที่ยวทรัพยากรต่างๆนะครับเพื่อที่จะต่อเนื่องต่อยอดไปให้กับคนรุ่นหลังได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวบ้างได้มากินมาใช้มาได้มีประสบการณ์เหมือนกับคนที่อยู่ในรุ่นเรานะครับแล้วทำไมเราถึงจะต้องมาใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน นะครับเมื่อมันไม่มีการท่องเที่ยวมันก็ไม่มีการเคลื่อนไหวเมื่อมีการเคลื่อนไหวมันก็ถึงจะก่อให้เกิดการท่องเที่ยวนะมันก็ สองอย่างเนี่ยครับทีนี้เมื่อเกิดการเคลื่อนย้ายคนจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนั่นก็คือเราต้องพึ่งพาระบบการขนส่งแต่เชื่อไหมครับว่า มลภาวะที่เป็นลักษณะของการสร้างผลกระทบกับก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก็คือการปล่อยไอ้คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ย ภาคการขนส่งเนี่ยครับปล่อยถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยมลพิษทางด้านอากาศเนี่ยมากกว่ากิจกรรมอย่างอื่นนะครับทีนี้เรามามองว่าเอ๊ะถ้าเราเราใช้ การขนส่งที่เป็นชุมชนเป็นของท้องถิ่นเช่นใช้รถตุ๊กๆที่อยู่ในชุมชนใช้รถสำล้อหรือแม้กระทั่งกิจกรรมการท่องเที่ยว ที่จะลดมลภาวะมลพิษพวกนี้ได้เช่นการขี่จักรยานการเดินทางไกลหรือแม้กระทั่งปัจจุบันก็มีเรื่องของกีฬากับการท่องเที่ยวคือการวิ่งอะไรเราพยายามออกแบบหรือคิดกิจกรรมหรือการออกแบบเส้นทางเนี่ยให้ลดหรือว่ามีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ทีนี้ในภาวะปัจจุบันครับเป็นที่ ถูกจับตามองว่าการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยสามารถที่จะเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้คนเดินทางท่องเที่ยวให้ปลอดภัยจากภาวะ ซึ่งตอนนี้เป็นการเรื่องของการแพร่กระจายหรือเป็นการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนถ้าเราโยงกลับไปเมื่อกี้ที่เราพูดถึงว่าการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนคือปลายทาง แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเราต้องใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ การท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบเนี่ยมันจะมองมองมองหมดทุกด้านเลยเอ่อ รวมถึงปัจจุบันเนี่ยที่เป็นประเด็นแล้วก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องใส่ใจกันอย่างมากก็คือเรื่องของสุขภาวะ หรือทางด้านสุขภาพทางด้านความปลอดภัย เพราะฉะนั้น ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าอย่างในในทางยุโรปเองเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของ checklist เกี่ยวกับเรื่องของ health and safety ว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ หรือว่าที่พักโรงแรมร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งการระบบขนส่งเนี่ยมีถูกสุขลักษณะมีความปลอดภัย เพียงพอที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวไหม ดังนั้นเมื่อมันเป็นหนึ่งในเงื่อนไขของการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ อันจะเป็นต่อเนื่องไปจนถึงปลายทางก็คือการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยมันก็เลยถูกมองว่าการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน และการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบเนี่ยเป็นเครื่องมือนะครับในการที่จะสร้างจิตสำนึก นะครับ ที่จะให้คนเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างมีความสุขและปลอดภัย นะครับ ตอนนี้เราเราเราพูดถึงว่าปัจจุบันที่เรียกกันว่า new normal มันอาจจะไม่ใช่ new normal แล้วคนเริ่มเคยชินกับการใส่หน้ากาก คนเริ่มเคยชินกับการถูกวัดอุณหภูมิก่อนเข้าที่ตึกต่างๆ หรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ และคนก็อาจจะเคยชินกับการที่จะต้องรักษาระยะห่างเพื่อไม่ให้เกิดการกระจายตัวหรือการแพร่เชื้อของโควิด ดังนั้นการท่องเที่ยวเองก็ต้องปรับตัวให้มีมาตรการต่างๆเหล่านี้นะครับ ให้สอดคล้องแล้วคนจะได้มีการเดินทางขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการเดินทางณวันที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยการเดินทางก็ยังถูกจำกัดกันอยู่นะครับ ลักษณะก็อย่างที่ทราบกันตอนนี้คนก็เริ่มเดินทางด้วยตัวเองนะครับพาครอบครัวตัวเองไป ขับรถกันเองไปเที่ยวกันเองในภูมิภาคในประเทศของตัวเองในในภาคของตัวเอง ก็เกิดจากความยังไม่มั่นใจมากเท่าที่ควรและสถานการณ์เองในปัจจุบันตอนนี้นะวันที่คุยกันเนี่ยก็ยัง มีตัวเลขทั้งเมืองไทยเนี่ยดีแล้วแต่แต่ตัวเลขของฝั่งต่างประเทศนะครับ ก็ยังยังสูงอยู่ดังนั้น โอกาสที่เขาจะกลับเข้ามาเร็วๆนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ดีครับที่เราจะได้มาเตรียมเนื้อเตรียมตัวในการที่จะทำเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนให้เป็นรูปธรรม แล้วก็มีรูปแบบที่ชัดเจนว่าเราเมื่อเมื่อเขากลับมาเมื่อเราสถานการณ์พร้อมที่จะ ยินดีต้อนรับเขากลับมาเนี่ยเราจะทำอย่างไรกันได้บ้างนะครับ เราจะทำอย่างไรถ้าเราคิดจะลุกขึ้นมาทำเรื่องของการท่องเที่ยว อย่างยั่งยืนนะครับในฐานะที่เราอาจจะเป็นร้านค้าเราอาจจะเป็นโรงแรมเราอาจจะเป็นผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวหรือเป็นร้านอาหารนะครับก็จะมีคำถามว่าแล้วเราจะทำยังไง นะครับปัจจุบันผมเชื่อว่าท่านสามารถที่จะหาเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าหา หลักการหรือวิธีการจากหลายหน่วยงานที่พยายามออกมาในช่วงนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้คนกล้าที่จะเดินทางท่องเที่ยวแต่แน่นอนครับ เงื่อนไขต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันจะต้องไปอิงถึงสุขลักษณะเรื่องของอนามัยเรื่องของความปลอดภัยตอนนี้ก็ในเมืองไทยปัจจุบันที่ ต้องให้ความสำคัญก็คือโครงการของ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ออกโครงการร่วมกับกรมอนามัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โครงการนี้มีชื่อว่าชาหรือว่า Safety and Health Administration หรือการจัดการทางด้านความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของสุขอนามัยในเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะไปเรียนรู้นะครับแล้วก็ เมื่อท่านผ่าน เงื่อนไขต่างๆแล้วท่านก็จะได้รับตราสัญลักษณ์ตราสัญลักษณ์นี่มีความสำคัญนะครับเพื่อที่จะเป็นสร้างความมั่นใจให้กับผู้มาใช้บริการไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติวันหนึ่งที่เขากลับมาเขาเห็นสัญลักษณ์นี้เขาจะเกิดความมั่นใจนะครับว่าหน่วยงานของท่านเนี่ยถูกกลั่นกรองแล้วก็มีมาตรฐานในการที่จะให้บริการอย่างถูกสุขอนามัยและมีความปลอดภัยนะครับทีนี้ ในส่วนต่างๆอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันมันเลี่ยงไม่ได้เลยว่าถ้าถ้าพูดถึงว่าการท่องเที่ยวแบบนี้จะทำอย่างไรถ้าเราจะไปเที่ยวชุมชนอย่าลืมครับคนในชุมชนเป็นเจ้าของชุมชนนะครับเขาต้องมีส่วนในการตัดสินใจมีส่วนในการที่จะคิดว่าเขาพร้อมรับหรือยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วหรือยังนะครับถ้าเขายินดีเขาสามารถที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวได้เราก็ถึงจะเริ่มออกแบบหรือถ้าเขายังไม่มั่นใจเกิดความกังวลว่าเอ๊ะถ้าฉันรับ นักท่องเที่ยวมาเขาจะเอาเชื้อโรคมาด้วยไหมเราต้องรีบทำความเข้าใจสร้างความเข้าใจให้กับ แหล่งท่องเที่ยวนะครับไม่เฉพาะแต่ชุมชนนะครับแต่เป็นเจ้าของแหล่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันมีกระบวนการมันมีมาตรการในการที่จะสามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อย่างมีความสุขแล้วก็ได้รับ ความปลอดภัยแล้วก็สุขอนามัยที่ดีนะครับก็ทิ้งท้ายกันสักนิดครับ อย่างที่ได้นำเรียนไปตั้งแต่เบื้องต้นนะฮะถ้าเราไม่เข้าใจมันก็จะกลายเป็น คำคำหนึ่งหรือเป็นประโยคที่จะเอามาใช้โฆษณาในการที่จะทำการตลาดว่าการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนมันก็พอมีคำนี้แล้วก็จะขายได้แต่จริงๆแล้วการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนรวมถึงการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบมีเนื้อหามีรายละเอียดที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงต่อให้มันไม่ได้เอามาใช้ทางด้านการท่องเที่ยวนะครับมันก็เป็นประโยชน์ในการที่ท่านจะนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของท่านได้มันสร้างเรื่องของ พฤติกรรมมันสร้างเรื่องของจิตสำนึกในการที่ใช้ทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นในชุมชนเราจะใช้อย่างเข้าใจเราจะใช้อย่างปกป้องและเราก็จะดูแลมันได้อย่างดี สุดท้ายครับก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็หวังว่าในคราวหน้าก็จะมีเรื่องน่าคิดชวนคุยเกี่ยวกับสัพเพเหระทางด้านการท่องเที่ยวมาคุยกันอีกครั้งสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับจาก Nutty หนีเที่ยวครับสวัสดีครับ